อย่าโกหกนะ ไม่งั้นข้าจะกินเจ้า เสียงคำรามดังก้องสระมรกตกลางป่าลึก เมื่อตุ๊บซั่ว เด็กกำพร้าผู้ยากจน เผชิญหน้ากับงูยักษ์เกล็ดเงินในตำนาน ขณะแอบมาตักน้ำกลางดึก งูยักษ์ไม่ได้มาเพื่อฆ่า แต่ยื่นข้อเสนอที่เปลี่ยนชีวิต ข้าจะให้พรสามประการให้เจ้ามั่งมีที่สุดในหมู่บ้าน แต่มีข้อแม้เดียวคือ เจ้าห้ามพูดโกหก แม้แต่คำเดียวตลอดชีวิต ตุ๊บซั่วตอบตกลงทันที ทันใดนั้นทองคำมหาศาลก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า เขากลายเป็นคนรวยที่สุดในพริบตา แต่ความรวยก็นำมาซึ่งบททดสอบ เมื่อหัวหน้าหมู่บ้านผู้โลภมากมาถามความลับเรื่องที่มาของเงิน ตุ๊บซั่วเกือบจะแต่งเรื่องโกหกเพื่อรักษาขุมทรัพย์ไว้ แต่ในนาทีสุดท้ายที่เขาสบตากับเงาสีเงินในน้ำ เขาเลือกพูดความจริงทั้งหมด แม้รู้ว่าอาจจะถูกแย่งชิงทองไปจนหมดสิ้น วินาทีนั้นทองคำกลับกลายเป็นไอหมอก แล้วพุ่งเข้าหาตัวเขากลายเป็นลายปักวิเศษ สีสันสดใสบนเสื้อผ้าปักม้งที่งดงามที่สุดเท่าที่เคยมีมา งูยักษ์หัวเราะก้องป่า พร้อมบอกว่า ทองคำมีวันหมด แต่ความสัตย์จริงจะทำให้คนยกย่องเจ้าชั่วนิรันดร์ นับแต่นั้นตุบซั่วจึงกลายเป็นผู้สอนให้ชาวม้งปักลาย Paj Ntaub ลงบนเสื้อผ้า เพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนใจว่า ความรวยรวยที่แท้จริงคือการมีสัจจะในหัวใจ และ